บอดพี่น้องเอ้ยเสี่ยวผัวเลยเบิ่งดีๆเด้ออย่าเอาผัวตาบอดเป็นเด็ดขาดอย่าทุกสิ่งทุกอย่าง
เอาไอ้บอดเอ้ย มึงลงไปอ่ะเห็นแก่ตัวเนาะลงไปไม่ดูเมียเจ้าของเลยแถมปิดประตูใส่นายอีกต่างหาก
ดูจังไหนล่ะดูจังไหนล่ะมันตาบอด มึงมันเป็นหยัง ตายแล้วไงบ้านนี้
อันให้ก็ยิ้มเนี่ยไม่นานเดียวกันเนาะมึงเนาะ
คนเรามันมีกันหนา
ให้แค่นั้นเลย
ไปแล้วก็มันมีประตูตามไปมันเจ็บอ่ะ
โอ้ย
เอาละเอาละหยุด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 ไม่ต้องลองไม่ต้องลองใหญ่แล้วยังไงเล็กน้อยนั่น
ไอ้นี่มันเกิดรู้เขาจะ เสียใจ
เฮ้ย
เสียวไปว่าอย่าง เศร้าใช่ไหม
มันเศร้ายากไปแล้วคุณยายให้มัน
โอ้ยเดี๋ยวบางไห้ก็จะอาปากว่ามันลูกนกเอี้ยงหิวเงี้ย
ผู้ใดมาให้แม่ไป
แห้งไห้แห้งผู้ให้
ผู้ใดมาให้ยัง
โอ้ย
ไม่ใช่ผู้เอาคนให้ด้วยไปประกวดนั่งนั่ง
มึงคือว่าไห้ทำนองโบราณสีดำ
น้องยังไงเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เศร้าเนี่ย
ว่ากูสิว่าฝากกูสิว่า
เดี๋ยวอันมึงให้มันต้องถอนได้ปะ
ฮะ
ให้แบบมันต้องถอนได้ปะ ออกไป โอ้แสดงตื่นเลย
ต้องเลยเครียดกับแม่ตัวกูเสียใจแล้ว
บริษัทมาจากบ้าน
มึงหักกูบ่มึงหักกูบ่ บอกตาบอดมึงหักกูบ่
ค่อยบอกค่อยจากันอย่าทะเลาะกัน
หักกูแล้วมึงเป็น
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาที่ล่ะ อีห่านี่ เออตะกี้กูเอิ้นที่รักกูเออกูสูนมากกูอีห่าเลยเนี่ย
มึงว่ากูหา
เอา
มึงเคยเห็นบ่ครับพ่อไอ้ยาล่ะ
เอา พูด นี่พอ จบ
เฮ้ย มันจะคนละมุกนี่อยู่เนี่ย
โอ้ยไหนมันจะตีถือกันจะเชื่อเลย
ไม่ใช่นี่
เออ
ไม่ค่อยว่าซะ
บอกเรื่องหยัง
จะเป็นมันลำบากอะไร
ลำบากอีหยัง
ไม่หัวตาบอดเลย
โอ้ได้ผัวตาบอดดิมันไม่มีแนวดีเลย
มันมีแนวดีแนวเดียว
ดีแนวเดียว ดีแนวไหน
มันบ่มีแล้วกับแม่
หมายความว่า
มันมืดสุดยาว
เมื่อกี้ยัง เอามันเป็นหยังบัด
เฮ้ยมันจะคำมาในสู้ที่อยู่ว่าได้ยังไง
เป็นหยัง
เฮ้ยคมหัวหลดเอาละเอาละเอาละมันมืดแล้วมืดแล้ว
ไม่ยังหรอเฮ็ดหยังล่ะ
ดีมาก
คนหลาย
เนี่ย
เฮ้ยเราปกติจะพักผมก็ยังหวัง
คนหลาย
เออ
กูที่พูดกับกูตาบอด
เอาเลย มารับรางวัลมารับรางวัลกันเลยให้ไปไหนล่ะ ก็ไอ้เจ๊จืดเจ๊จืด เจ๊จืด
ขอบคุณค่ะ
เอาปล่อยไฟปล่อยไฟรับรางวัล
ไปเอาเงิน
รับรางวัล
คนตาบอดมันใช้เงินบ่เป็นอ่ะ
ดีครับ ขอบคุณครับ เขาหูจักอยู่ดอกเขาเป็น
อันส้มนี่ก็จะไม่มีผลพ้อยอะไรอยู่
เออ
แต่คือกันนะเว้ย
เอา
ทั้งหมดทั้งหมด
ขอบคุณครับ
ผู้ทางในเลยเอาเทียบทุกถุยมาให้เนี่ย
ทำไม
มันมา
เอามาใส่เงิน
ไว้เราเบิดแล้ว
คนที่
มันเป็นจะซ้ำนี่พยาสิ
ไม่ยังอีกไป
มันเนี่ยมันนี่มันมา มาเขาคอยว่าเพื่อนมันซะ
มาคัด
ยักมักก็มาสู้จริงแล้วก็แล้วเนี่ยนอนนั่นกันยังมาคำเมื่อคืน
เออ
เลิกเลิกตื่นเดือนนั่นนอนอยู่ด้วยกันดีๆน่ะพอลุกไปเข้าห้องน้ำออกจากห้องน้ำมาจะได้กระแข็งแกแดอยู่ว่าเดี๋ยว
เป็นไง
เรา
คุ้มเอาปลั๊กไฟเนี่ย
โอ้ย
ทำอะไรนะ
มันเอาปลั๊กไฟ
รู้ได้ไหมฮะ
เออ
โอ้ย
ตรงนี้ไม่หูมันเอาเงินไปได้ไหม
เศร้าเลย
พี่บอกกูก็บ่พูดมานั่นดอก
เนี่ยคนซื้อแล้วป่ะน่ะ
โอ้บาปไร
คันมันพยายามกูว่าเนี่ยกูจะหาแนวอุดแต่เสาไฟฟ้ากูไว้หรอกมันมีหลายรูอยู่น่ะ
ป้าไปเปิ้ลกุ๊กปองสามขุมกับสามขุม
เอาพอ
ว่ามันจะจำนี่เนี่ย
เนี่ย
ว่ามันจะเรื่องนี้
น่ะ
เรื่องอาหารการกินคือกัน
อาหารเป็นยัง
อยากกินแล้วนั่นอยากสิแตกนั่นนี่
โอ้อันนี้มันเป็นธรรมดาเพราะเราต้องเปลี่ยนอาหารต้องอยากกินป้นกินแก้วกินอ้อมกินแกง
ถ้าอยากกินนั่นฉันก็อยากหาได้รู้ ไอ้ไม่เรื่องมันอยากเนี่ยคอยหาไม่ได้
อยากหยัง
ผู้ไหนมันอยากย่ำผักชีริ้ว
เอาร้านลาบอีสานเยอะแยะไปนี่แถวบางปิ้งนี่
ร้านลาบปืนก็อยากยังผักขี้ริ้วหามายังไม่ต้องกินแล้วก็แล้ว
เออ
ไปหาแล้วมันไม่มีผักชีริ้วไม่แต่ผักเส้นตีนแต่สิย่ำสู้มันกินอยู่
โอ้ย
ยังผักเช็ดตีน
นั่นแหละครับแกครับแก
แก้วนี่กับแก้วนี่เราด้วยกันไปสร้างไร
เนี่ย
กินแต่เราเนี่ยกินแล้วนะไปยัง กินวันแล้วเป็นไงละบากินหลายแล้วมันยากเนี่ย
ยากจัง
ชี้แจงให้ชมเลย มาเมื่อธรรมดาเป็นเวลาว่าต้องการคือกันที่เราก็จะเป็นคือไฟว่า
ผู้ใดมีผัวขี้เมา
หันใจออกมาหัวมันแช่เขาปู
เอาใน
ไม่พอดีจ้าจ้าไปกินปลาดินแล้วมันจะไปเต้นไปไฟใช้แล้วหัวไฟก็เสียไฟ
เจ้าผัวใส่
นั่นยืนชกทงเนี่ย
สองคน มึงระวังมันมีแต่กระบอกนี่หัน
อีหยังมันก็ผิดใจกูนะ
กินมาแล้วมึง
โอ้ยฉันคิดว่าบอกบอลก็ดีป้ากันเลย
ได้เลยได้เลย
ก็พอดีแล้ววะ
เนี่ย พอดีนะ
พอดีละ ที่ดินที่บ้านเป็นซื้ ข่อยเบิด
เอา
ทั้งรถก็แม่นซื้อข่อย
โอ้ย
เพราะท่านได้โอนให้ไผ พอดีละกูสิโอนให้เมียใหม่กู หนีเลย
อืม
สมน้ำนา
สมน้ำหน้าเนี่ย
หนี
พี่ก็เห็นจังสิ
อืม
ผมไม่ซื้อหนูจะกันเลยบอก ผมไม่ซื้อน้ำจะกันเลยบอกที่ดินกับพี่
บ่มีหรอก
ก็กูสิมาเห็นจังสิกับข่อย
ไม่ต้อง
พี่เที่ยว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 พี่
บ่ต้องนี่หรอก
ต้องมีอย่างนี้จังสิจะมาขึ้นพอจะเข้ามาจีบกันดิ
ข้าหลัง
ตอนไม่จีบกันในห้องพี่จีบกูเรียกมัน
ลองเพลงไทย
เพื่อของปล่อยไฟชุดในปีนี้เลย
ลองมาจังไหน
ให้อ้ายฮักเจ้าสนอ เจ้าบ่ฮักข่อยกะสร้าง
เอ้ยจะไม่มันมาลงของเขา
รอดก็ว่าถือได้นี่
เออถ้าลองจังสี่มันจะได้ขายบ่แพง
ขายบ่ออก
แม่พี่น้องมาซื้อก็ซุ่มเลี้ยงสร้างเพื่อก็สิซื้ออยู่ตัว
เอา
เรียกสร้าง
เออ
สิซื้อไปไหน
ซื้อไปตีทางสร้างไปซะแล้ว
กูถามว่ากูจะได้ตีให้ด้วย
มันใครตัวของบอกไปซื้อไปที่หางสร้าง
เออ
ของกูหันไปไกลกว่านั้นตัว
ไปใส่
ห่วยเศร้าหน้าแล้วมาซื้อ
ซื้อไปไหน
ไปติดท้ายรถอีแตกแล้ว เหลี่ยมนี้ดี
นี่ ก็เล่นซื้อดอกหาคือเก่า
เออ
เมื่อยังหมด
โบกันเจ้าเก่ง
เดี๋ยวกูจะหัวอันตีทางสร้าง
มันพวกกันเมียโบยอมกันเล่นนี่เป็นธรรมดา
มันจะมีมัน
ที่หน่อยต้องมาให้ซึ่งกันและกัน
กูเห็นมากูแห้งแล้ว
หักเนาะหัก
กูไหนยังหาคือเก่า
หักกันเนาะ
หากันนะ หอมแก้มผัวเนี่ยสั
อ๋อ
เว้ยคันเสหอมแก้มเจ้าไม่ค่อยตกดาบมาโดนซะ
อ๋อ
โอ้ยกับผัวเจ้าของนะสู
บ่โสดให้เด้ที่ดี
โอ้ เนาะน้องคือว่าจะจะความคือว่าจะความรวยกันเนาะ
ด้วยแล้ว
แก้มรวยกิน
เดี๋ยวมึงนาเนี่ยมันเนี่ย
แต่มึงมีที่ดินจ้ามันก็มาถึงหอมแล้วเนี่ย
หอมบ่
ถ้าไปเอากันนะไม่เคยหอมแก้มกันจ้าเที่ยวตอนนั้นกันก็คิดเห็นดาราคุณ
นามันก็อยู่แห้ง
มันจะกวาดกันนะ ที่ดินเลย
อุ้ยเสียงหอมแก้มเนี่ย
เออ
เป็นจะซาบซึ้งถึงช่วงบึ้งของหัวใจ
สุดยอด
หอมว่ะ
กินแก้มหัวข่อยความว่าเป็นพระเอกเกาหลี
พระเอกเกาหลี
ค่ะ
ซื้อหนัง
เหม็นจนกุย
อีทางนู้น
โอ้ยกับพวกนั่นจูดธนบัตร
เป็นหยัง
ส่งสการให้ข่อยมาแล้วซะเป็นหยัง
เอาเธอฟอดนี้เพื่อรถยนต์
เออ
ทางเดียวเนี่ยพ่อ
อืม
พ่อจ้า ทางนี้รถเด้อ รถตะพอจ้า
เออ
เฮ้ยหอมบ่ขับนี่
ได้
มันปานนั่นที่อยู่เนี่ย
โอ้โห
หอมบ่หอมบ่
หอมหอม พระเอกเกาหลีมาสองคนเลย
ทางนี้กับพระเอกเกาหลีอีก
จ้า
ซื้อหยัง
คุยจนหึน
โอ้โห เอามันมาสามคนตัวพระเอกเกาหลี
ที่ใส่ผู้หนึ่ง
ยืนอยู่นี่ผู้หนึ่ง
เออนี่พระเอกเกาหลี
ว่า
ดูสีดูพันธุ์ดูลักษณะท่าทาง
โอ้
พระเอกเกาหลีชัดๆซื้อหยัง
ซื้อว่าไง
ดำจังกู
จำจังกู พ่อเอารถไปเก็บไปเอารถไปเก็บให้หน่อย
จ้า
รถไปเก็บไปเก็บกัน
อุ้ยมัน
เหมาเหมาเหมากูบอกแล้ว บอกแล้วให้อาหีหนู เอาลงมาหลา
โลหลา
โลหลา
ต้องเอาหีหนู หี
เอาหินหนุนเอาหินหนุน
อีหยังก่อน พญาชลี
เออ
อีหยังก่อนนี่ล่ะยังรู้ยังก่อน
เฮ้ย
ป้า มุกนี่ตั้งแต่กูอยู่ป.2กูยังเอามาใส่
รถคันนี้ดีจริงๆบ่มีโซเฟอร์คะแนน
ดีตรงไหน อ่า
มายังไง
บ่ต้องห่วง
ฮะ
จะตัดไปเท่านี้มานะ
เออ
ก็ได้เติมน้ำมันเองนะคะ
ไม่ได้เติมน้ำมันเอง
จ้า
บริษัทแช่ไปเติมให้
ไม่ค่ะ
บริษัททองลายไดมอนด์เติมให้
ไม่นะคะ
ผู้ใดเติมให้
เด็กปั๊มค่ะ
เอา
เด็กปั๊ม
อีพอเป็นผู้ใดเติมเขาก็ได้ปั๊มทั้งนั้นแหละเว้ย
โอ้ย
เอามีเท่านึงสิไปเติมเองเขาบ่ให้เติม
ทำไมเขาไม่ให้เติม
ว่าสิเติม20 บาทเต็มถังไปเลย
โอ้โหไปสั่งเขา20 บาทเต็มถัง ห่วย แถวมึงยังไงมา
อันพี
เอารถไปเก็บเอารถไปเก็บ่
ดำจังกู เอารถไปเก็บให้หนูหน่อย
มึงจะว่าหนูแต่กันหนูเป็นจังสิกูจะบ่กินสักเทื่อเลยกู
โอ้ย
แซ่บๆก่อน
อันประตูนี่ก็บ่หยอดน้ำมันจักเทื่อ
หยอดอะไรมันเปลี่ยน
ห่วย กูเลยเฮ็ดเอฟเฟกต์
อย่า
มันบ่ทันได้ฮอดประตูไปดับตึงเลย
เอาประตูฮอดรถซะก่อน
เอามาเจืออย่าบัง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 เอา
เขาไม่ได้
ไม่เอา
เขาไม่ได้เป็นอาบังใช่ไหมว่าเขาเป็นอาบังใช่ไหม
มึงบังตาเขาไม่ใช่เอาบัง อ่ะ อายา โอ้ยบริการ
สองเที่ยเลยได้หรอ นี่เป็นบ่หรือฮะ ไม่ถามก็ถามดู แม่ก็หลุดไปเลยที่บ่อเลย ลูกแม่บ้างไหมแม่ แม่ลูกติดกระบอกไหมแม่
เออ
ไม่ถามก็ถามไม่ตอบ
เอาถาม
ถามก็ถามไม่ตอบอย่าเชียดอย่าขมเด้อ
เออ
มีสินพิพาทนั่นเจียวตอนไหนก่อน
เฮ้ย
ฮะ
กูไม่ให้ไปต่อรองเรื่องหนีสิน
เป็นหนี้เพิ่น
เออคุณลุย
เอาเปิดประตู
มื้อนี้ได้แดดนั่น200เดี๋ยวเสียให้ดอก เปิดประตูปิดประตูเบิ้ง
เอาเปิดเด้อ
หาเบิ้ง
เออปิดนะ
เสียงปืนไปเลย
ออกมาเลย
จะให้ใครครับ
ไปข้าจะเบิ้งก็ไม่ได้
โอ้
เอาให้บักตาบอดเอาตาบอดตาบอดมารับตังค์หน่อย
ให้บักตาบอด
พี่ตาบอดไปเอาเงิน
จังซี่ล่ะบัดนี้กูเมื่อตากูบ่ได้บ่ได้
หลวงพ่อแม่ละแม่กูเมื่อตากูบ่ได้น้ำของใจ
เขาก็บอกเงินแบงค์20กูเลยบ่เห็นว่าเป็นแบงค์หยัง
เพลงนี้ครับผม เพลงเก่าๆ
คนฟ้าหน้าดำบอก
ฟัง
รับตังค์รับตังค์รับตังค์
ว่าแม่พี่ขวัญฟ้า
เพลงหยังกัน
สี่กุมาร หางกา
โอ้
อีบอก
เอา
กูเลยบ่ทันได้
จ้าจ้าจ้า ร้องให้หน่อยนะครับ
ป้าสี่กุมารตั้งแต่อันโทรทัศน์อันหมู่บ้านเดียวมีเพียงเดียว
เออ
จ้าจ้า
ตึ๊บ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 
คอยกระบอดคือกัน
ไปไป
คอยบอดจนไม่เห็นหูนะ
เอาขอบคุณครับเอาตัวเอาไปเก็บให้หน่อย
เอาพูดอะไรไม่เห็นประตูรถพี่บัด
เอา ขอเวลาพี่น้องนิดนึงนะครับเอาไปเก็บก่อนนะครับ
พี่ก็ค่อยดังแห้ง
มันเกินไปเลยเด่น
รถคันนี้ดีดี
มันดีตรงไหน
ขับมือเดียว
อีกมือหนึ่งอ่ะ
อยู่ประตู
โอ้ย
เอารถไปเก็บ
รถฟังรถฟัง
รถอะไรนะ
รถฟังรถฟัง
โอ้ยรถขวมก็ว่ารถขวมเนี่ยรถฟังรถฟัง
เป็นรถคว่ำกูจะกรูดกันไอ้นี่แกจะเขียนยังไงเว้ยเฮ้ย
โอ้ย
พวกนี้ก็ไม่ได้เรียนพังมันตัวเขียน
เอาไปเอารถไปเก็บ
เอาไปเก็บอย่าให้ชนใคร ระวังหน่อย อ้าว โอ้ยว่าแล้วพูดไม่ทันขาดคำเลย
เอ้า รถส้นเนี่ย
รถชนงัว
โอ้โหจะเสียงดังเลยพี่ รถชนหมา
แล้วรถชนหมา
เออ เสียงหมาเอ๊ะนะ
ไม่เสียงหมามันก็เสียงเมียกูใช่ไหม
หนีแล้วก็เลยนั่งแล้วค่ะ
ที่อยู่น้ำกันพวกกามา
พี่
เออไป เอาพวกนี้เลยหัวพวกไก่
ผัวมึงแม่มาคือไม่แข้งแต่จึก
ใช่มันเปิดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออ เออ
จ้า
นั่งนะ
นั่งนั่งนั่ง
นั่งเดี๋ยวจะไปยำผ้าคีริ้วกิน
ก่อนที่พี่น้องจะได้รู้ว่าใครจะได้รับรถนะครับ
โอ๊ย
ขึ้นข้างบนขึ้นบน เออ เออเดี๋ยวจะให้ดาจื้นโชว์ให้พี่น้องได้ดูนิดหนึ่ง ดนตรีครับมาครับดูโชว์ครับ
พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องอยู่ไกลๆนะครับมองไม่เห็นก็ดูมอนิเตอร์ข้างบนนะครับเพราะว่าโชว์ชิ้นนี้เป็นโชว์พิเศษ ต้องขอ กราบนมั
โอ้ย
สการพระคุณเจ้าด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ
มึงน้องมีนี่ว่ามันพุ่งหมู
โชว์ชิ้นนี้นะครับพัทยาเรียกพี่นะครับ ตรงนี้คือเขตอภัยทานต้องขออภัยนะ เขาจะถอดออกทีละชิ้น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 ไม่เหลืออะไรเลย อย่ากระพริบตานะพี่น้องครับ จุดๆอย่างนี้เราต้องมีโชว์พิเศษกันบ้างนะ โอ้ตกจากเปเปเลยบ้าง
โอ้
เอาตัวที่รักหัวให้กำลังใจ
ดีนะครับมีกำลังใจจากผัว
อะไรอ่ะโอ้
เอานมไม่ผัว
ย
หามึง กูว่ามันได้หมดบอกกูแก
พี่น้องครับชิ้นแรกเขาจะเริ่มแล้วนะครับเริ่มถอดแล้วครับพี่น้องชิ้นแรกเริ่มแล้วครับ อย่างนี้ตานะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้านะอาที่เคารพครับ คือ ต้องขออภัยในบางลีลาของเขาเลยครับ จะดูของดีๆตั้งทีต้องใจเย็นๆนะครับแต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน ที่พี่น้องรอคอย เริ่มแล้วครับพี่น้องเริ่ม
โอ้ย ไม่ได้เบิ่งดอกไม่ได้เบิ่งดอก มือเนี่ย ท่านในเบิ่งเลย พิเศษจริงๆนะครับ อย่างที่พี่น้องไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
แล้ว เราได้ชมกันนะครับ
ต่อไปนะครับ
คืนนี้คืนเดียวไม่มีโชว์ที่ไหนอีกแล้วนะครับ
เอาต่อแม่จ๋าแม่จ๋า
ไม่อยาก จืนจืน ไอ้ยังเอาเนี่ย
แม่จ๋ามานี่แม่จ๋า
ไม่อยาก
เจือเดี๋ยวนายไม่เข้าใจนะอธิบายคือมุกนี่ไม่ได้กูไม่ได้นัดมาก่อนจริงอยู่แต่ว่าคือเราเห็นพี่น้องมาเยอะในวันนี้ก็เลยแบบลีลาขอสักทีกูเข็นเอาหน้ามาสาดปุ๊บพี่น้องหาพอพี่น้องหาเราก็ได้ผลงานมึงก็ได้ผลงานเสียงอิสานได้ผลงาน
ไปถามก็ได้เล่นตลกนี่เขาบอกว่ามุกไปมีอย่างปรึกษากันคุยกันว่าจะว่าผิดพลาดแต่ว่านี่เจ้าคือผู้เดียวไหมบ่
เอากูผิดกูขอโทษพรุ่งนี้กูไม่เล่นพรุ่งนี้
มันไม่ได้แก้ไง
มันห้าดิมันห้าดิ
ไอ้สิมาห้ามนั่นสากันซ้ำ
ขอโทษนะไงเจ้าขอโทษไงพรุ่งนี้กูไม่
ขอสุดไม่ได้
ไม่
สุดไม่ได้
โอ้
แค่นี้กูหายเลย
ไอ้ทิศน้องขอ
นี่มึงพูดกูเลยเชื่อไหมนี่
แม่ต้องเคลียร์
โอ้คือคนเมาเลย
อยากจะร้องอีกนะคุยก็คุยเองไม่มุกนั้นมุกนี้ได้ตอนนั้นจะเป็นสี่สิบ ไม่อยากก็บอกกัน
เอามึงฟ้องเลยมึงฟ้องแม่มึงฟ้องเลย มึงฟ้องเลย
โอ้ยไอ้ทิศกับบ้าเนาะ
ไปจังไดก่อนมอด
มามอดเอาน้ำหดอีก
ผมน่ะสร้างสรรค์คือแม่บอกว่าสร้างสรรค์เด้อลูกเด้อผมสร้างสรรค์เมื่อกี้ผมคิดมุกได้ผมไปเอาหน้ามาสาดแม่ คนก็หา เอา
โอ้ย
แสดงว่ากูผิดอ่ะ
สร้างสรรค์
ว่าเงินว่ากล้าเล่นเนี่ยว่าเงิน
มันบ่จำเป็นต้องเอาน้ำหดดอกอีจืดนั่นน่ะวิญญาณมันน่ะจิตวิญญาณนักแสดงเฮ็ดจังไดมันก็เล่นได้เสียงห้า
แม่ฟังผมเป็นตัวกลาง เอาสิผมเป็นตัวกลาง พื้นพิษกันแย่วะ นี่ในห้องที่ผมคนเดียวเลยนะ ตาบอลตา
เอา
เออตาเอ็มชื่นก็ได้
เอานี่แสดงว่าผมผิดใช่ไหมแม่
แม่
ถ้าผมผิดวันนี้ผมยอมให้แม่ตั้งค่าตัวผมครับแล้วพรุ่งนี้ผมไม่ได้มุกนี่
นี่เด้อพี่น้องเป็นสักขีพยานเด้อ บ่รับค่าตัวแม่นบ่
ครับแต่ว่าผมเขียนไปเบิกเขียนไปเบิก
บ่รับแล้ว บ่รับแล้วเบิกไปแล้ว50,000
โอ้ย
โอ้ย
ผมหาพันที่สิว่ามาหรอกเนาะ
ขอร้องเด้อเข้ามาลำเด้อเข้ามาเรียนมาทั่วมีกันหนาห้างเด้อ
แม่ไปขึ้นค่าตัวให้ไปไปแสดงก่อน
โอ้ยสบาย
เอาก็คือในผมบอกแม่
นี่น่ะสิหาต้องให้แล้วให้อีจืด
เอา
เอาตัวนี้บ้างดูดิ
โอ้ย เฮ้ยเกินผมเห็นทั้งมุกเลยมั้ย โอ้ยเว้ย ว่ามึงเห็นพวกคือกูนะ
ต้องโชว์แบบเด็ดขาดให้เป็นเลยครับ มาโชว์ต่อครับ
เอามึงเป็นอะไร
เป็นไงบ้าง เป็นไง
อย่างมีมารยาทเนี่ย
โอ้ยมันถึงหน้ามันอดไว้มันคัน
โอ้ย มันแฉะเนาะ
คันก็ว่าเอาคนพี่น้องหลาย โอ้โหพี่น้องกูมันคัน มึงเหลือกูสิบ่แบกเลยแค่ไรตุน โอ้ย
เอาตู้นี้น้ำตู้นี้น้ำห้าก็สิ
เออ ซ้ำบ่มีเสียงเนาะ
ผู้ใดมาใส่ไม้อยู่แถวนี้
มันใช้ไม่ละไอ้เศร้าขั้นนะ
เศร้าเถอะ
ตั้งใจเป่านะโก กูสิว่าซ่อนเสียงแทรกเจ้าของคักเนาะตั้งใจเป่าคักเนาะ
ป้อง คันนี้มันออกคอน ค่อยๆอ่ะ
สิเศร้าบ่ เศร้าบ่ ร้องเป็นเพลงร้องจบเพลงร้องเป็นเพลง
เฮ้ย
ร้องตามสันได้บ่ได้บ่เจ๊เนี่ย
เพลงออกเป็นเพลง
โอ้ย คันหู ไม่รู้เป็นอะไร
เป็นไปจะชื่อตาเดี๋ยวบนความพี่หนึ่ง
ให้พูดละ
เปลี่ยนเป็นคนหรอก
ให้ใครรอดนั่นเลยสัตว์
เอาละ
โอ้
เนี่ยเนาะมัน
โอ้ย โอ้ย บักแซงมันจะเข้ากันที่ดีนะ โอ้ย คันหาง
โอ้
คันหาง เอายาลัง กูไม่เห็นสมุนกูบอกเลยอ่ะ โอ้ยคันหาง จะเอาอะไรนักหนากับตลกอ่ะ ถ้ามันไม่ผ่านก็ผ่านไปเลยสิ โอ้ยคันหาง เอายาอะไรมาทาก็บ่หายสงสัยจะเป็นสังขาร
ถึงน้ำเคยแห้งขั้นนี้ได้หมดเนี่ย
รับหูรับตารับหูรับตาคนหลายคนไม่อยากอายบ่
ไม่เลยเอา แม่น้ำมาแม่ แม่ อยู่น้ำทาง พอดีนี่ บักบอลกับเศร้าบอล แค่นั้นบอล มึงไงเนี่ย
ส่วนหนึ่งไปไม่ค่อยอยากพอหน้า
เอาทำไมวิ่งหนีมันจะสาใคร
เอามาให้หนัง
เอาเปลี่ยน ให้ฉันไปเอามาฉันก็ไปตักมาเนี่ย
เขาบอกเอามาอุ้ย จะได้สามารถกับคนเจ้าของมันตัว
โอ้ยเป็นบ้าเนาะหิวมาชิบรถเจ้าของเขาก็ว่าบ้าเลยยืนมาเนี่ย
ป้าน้ำบางไหล ใช้น้ำแข็งบ่
ก็ใส่แล้วเนาะบอกให้ใส่ก็ใส่ด้วย
เป็นคนที่จืด
เศร้าเศร้า ว่าจะได้เพิ่มแล้วแต่เดี๋ยวนี้ก็ว่ามีหมองเสียไว้หรอกเงินนะ
แล้วกูจะทำไงกูจะหิวมาทำไมมันนักกันเนี่ย
เอาไปเทหลังบ้านเทหลังบ้าน
โอ้ย นายคนสั่งด้วย
เอาไปทิ้งแล้วหลังคุณ
ไปเอาไปเทหลังบ้าน
ว่าขอโทษด้วยแม่ด้วยพระเจ้าว่าผู้ใดตกใจผู้นั้นหมดความหมดโศกรู้ไหม
เบิดโศกกันไหน อันผู้ที่นี่ลบก็ว่าเป็นอย่างนี้อันผู้จะไกลๆเคยก็ลบมันเขาเนี่ย
โอ้ยเว้ย
ปีนี้มาทำบุญวัดบางปิ้ง
ครับ
มื้อนี้มื้อสุดท้ายของงาน